สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับบ้านน้องกวางชาแนลเนาะ แม่น้องกวางชาแนลเป็นแอดมินให้น้องกวางเนาะ ก็ดีชูซีเดเนาะ เป็นแอดมินให้น้องกวางชาแนลเนาะ มาทานแกงส้มกันนะคะเพื่อนๆ เนาะ วันนี้แม่น้องกวางดีชูซีเดก็แกงส้ม แกงส้มหน่อไม้กับปลานิลเนาะ แกงส้มหน่อไม้กับปลานิลเนาะ ดูปลาชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะ แม่น้องกวางก็ทำปลาชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะ มันจะเละไปแล้วนะเพื่อนๆ เนาะ จะต้องยกแล้วเนาะ จะต้องยกแล้ว ตอนแกงก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ <laughs> เสร็จแล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ เนาะ แกงเสร็จแล้วมากินข้าวกันเพื่อนๆ เนาะ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูตอนที่แกงอยู่เนาะ แต่ตอนปรุงก็ไม่ได้นั้นนะ แกงส้มปลานิลนะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็ทอดปลาเค็มนิดนึงเนาะ ก็ทานข้าวกันเนาะ มาทานข้าวกันเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันเนาะ